สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เดินสายมูค่ะเดินสายมูวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาเช่นเดิมเลยพบกันผ่านทาง YouTube RMUTP Live ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะขอพาคุณผู้ฟังสายมูทุกท่านนั้นไปไหว้พระปางรำพึงพระประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันศุกร์เสริมบุญสร้างสิริมงคลกันค่ะสำหรับสายมูท่านไหนที่เกิดวันศุกร์นะคะก็จะนิยมไปไหว้พระปางรำพึงกันใช่ไหมคะเพราะว่าการไหว้พระประจำวันเกิดนั้นถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่พุทธศาสนิกชนมักจะทำกันอยู่เสมอค่ะเพราะว่ามีความเชื่อกันนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนั้นก็จะมีพระประจำวันเกิดของตนหากว่าเราได้กราบไหว้สักการะบูชาพระประจำวันเกิดก็จะช่วยเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตและสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะพระประจำวันเกิดก็คือพระปางรำพึงพระพุทธรูปปางยืนพระหัตถ์ทั้งสองนะคะประสานกันยกขึ้นประทับอยู่ที่พระอุระหรือว่าหน้าอกค่ะและวันนี้เองนะคะฝนก็ได้รวบรวมสถานที่ไหว้พระปางรำพึงทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดมาบอกต่อคุณผู้ฟังสายมูที่เกิดวันศุกร์กันค่ะแต่ถ้าใครไม่เกิดวันศุกร์ก็สามารถไปกันได้นะคะเป็นการไหว้พระเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของเราได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับพระพุทธรูปปางรำพึงนะคะเป็นพระพุทธรูปประจำคนที่เกิดวันศุกร์ลักษณะปางก็จะอยู่ในอิริยาบถยืนพระหัตถ์ทั้งสองประสานยกขึ้นประทับที่พระอุระหรือว่าอกค่ะโดยพระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้ายพระพักตร์นะคะแสดงอารมณ์ที่ผ่อนคลายสงบเหมือนกำลังไตร่ตรองนะคะหรือว่ารำพึงถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งบางปางค่ะก็อาจจะมีพระวรกายหรือว่าคอที่ยาวกว่าปกติพระอังสาหรือว่าไหล่ก็จะกว้างกว่าปกติแล้วก็บางปางนะคะอาจจะมีพระหัตถ์ซ้ายรองรับพระหัตถ์ขวาด้วย โดยตำนานของพระพุทธรูปปางรำพึงนะคะขณะที่ประทับเสวยวิมุตติสุขอยู่ใต้ต้นไทรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะทรงพิจารณาเห็นว่าบุคคลในโลกนี้เปรียบเสมือนกับบัวสี่เหล่าค่ะก็คือพวกแรกนะคะเหล่าแรกก็จะเป็นพวกที่สติดีเมื่อฟังธรรมก็จะสามารถเข้าใจได้อย่างรวดเร็วเหมือนดอกบัวที่อยู่พ้นน้ำเมื่อต้องการแสงอาทิตย์นะคะก็จะเบ่งบานในทันทีค่ะถัดมาที่พวกที่มีสติปัญญาปานกลางค่ะเมื่อฟังธรรมแล้วนะคะพิจารณาตามฝึกฝนเพิ่มเติมก็จะเข้าใจได้ในเวลาอันไม่ช้าเสมือนกับดอกบัวที่อยู่ปริ่มน้ำซึ่งจะบานในวันถัดไปค่ะ ถัดมากันต่อที่พวกที่มีสติปัญญาน้อยค่ะ เมื่อฟังธรรมแล้วพิจารณาตามแล้วก็ฝึกฝนอยู่เสมอ มีความขยันหมั่นเพียร ไม่ย่อท้อ ในที่สุดก็จะสามารถเข้าใจธรรมได้ เสมือนกับบัวใต้น้ำค่ะ ที่จะโผล่ขึ้นมาเบ่งบานได้ในสักวันหนึ่งนั่นเอง และกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นพวกไร้สติปัญญา เมื่อได้ฟังธรรมก็ไม่อาจเข้าใจ เปรียบเสมือนกับบัวที่จมอยู่ใต้โคลนตม ไม่มีโอกาสที่จะเบ่งบานนั่นเองค่ะ เมื่อพระพุทธองค์ทรงพิจารณาด้วยพระปรีชาญาณ ก็ทรงอธิษฐานว่าจะแสดงธรรมสอนเวไนยสัตว์ แล้วก็ตั้งพุทธปณิธานที่จะดำรงพระชนอยู่จนกว่าจะได้อยู่ประกาศพระพุทธศาสนาให้แพร่หลายสำเร็จประโยชน์แก่ชนทุกหมู่เหล่า พุทธจริยาที่ทรงรำพึงถึงธรรมที่จะแสดงโปรดมหาชนนั้นเป็นเหตุให้สร้างพระพุทธรูปปางนี้ขึ้นมา เรียกว่าปางรำพึงค่ะ นิยมสร้างขึ้นนะคะ เป็นที่สักการะบูชาประจำวันของคนที่เกิดวันศุกร์ ผู้ที่บูชาพระปางรำพึงค่ะ มีความเชื่อกันว่า หากว่าได้บูชาแล้วก็จะช่วยเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น ป้องกันภัยอันตราย ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ ช่วยให้ชีวิตราบรื่น มีความสุขและนอกจากการบูชาพระปางรำพึงแล้วนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ก็ยังสามารถเสริมดวงชะตาได้ ด้วยวิธีการสวดมนต์ ทำบุญตักบาตร ปล่อยนกปล่อยปลา มันนั่งสมาธิทำความดี แล้วก็มีสติอยู่เสมอด้วยค่ะ และที่สำคัญวันนี้นะคะ อย่างที่บอกเอาไว้ในช่วงต้นของรายการว่า เรามีสถานที่ไหว้พระปางรำพึงทั่วไทยนะคะ มาบอกต่อให้คุณผู้ฟังทุกท่านนั้นได้รับรู้และจะได้ไปเดินทางไปที่วัดแห่งนั้นกันได้นะคะ เพราะว่าแต่ละสถานที่นั้นก็มีความสวยงามมากๆค่ะ เริ่มต้นกันที่ในเขตกรุงเทพมหานครก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นที่วัดราชนัดดาวรวิหารค่ะ ขออภัยค่ะ เป็นวัดราชนัดดารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร วัดนี้นะคะ ก็สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบเก้า เลย สร้างขึ้นตามพระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม เพื่อเป็นเกียรติให้แก่พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดี พระราชนัดดา ความโดดเด่นไม่เหมือนใครที่ไหนเลยนะคะ ก็คือที่วัดแห่งนี้เนี่ยจะเป็นโลหะปราสาทค่ะ สร้างขึ้นเพื่อแทนการสร้างเจดีย์ของวัด นับเป็นโลหะปราสาทแห่งแรกของไทยเลยนะคะ ลักษณะเป็นอาคารเจ็ดชั้น มียอดปราสาท สามสิบเจ็ด ยอด หมายถึงโพธิปักขิยธรรม ในพระพุทธศาสนา สามสิบเจ็ด ประการค่ะ ยอดปราสาทชั้นเจ็ดนะคะ ก็เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ กลางปราสาทก็จะเป็นช่องกลวง มีบันไดเวียนนะคะ หกสิบเจ็ด ขั้น ให้เดินขึ้นไปดูทิวทัศน์ข้างบนได้ สำหรับสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ในวัดราชนัดดาค่ะก็จะเป็นแบบไทยพระอุโบสถมีช่อฟ้าใบรากาหน้าบันลงรักปักทองประดับด้วยกระจกงดงามภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระประธานส่วนพระวิหารค่ะก็จะเป็นศิลปะแบบไทยเช่นกันภายในก็จะมีพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรเป็นพระประธาน มีพระพุทธรูปนะคะปางรำพึงค่ะประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชีเป็นพระประธานภายในศาลาการประเรียนอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่วัดต่อไปค่ะจะเป็นวัดถนนสุทธารามจังหวัดอ่างทองเป็นวัดเก่าแก่เช่นเดียวกันนะคะสร้างขึ้นมาในราวปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบสาม ในสมัยกรุงธนบุรีค่ะภายในวัดนะคะก็จะมีพระยืนขนาดเท่าองค์จริงประดิษฐานอยู่ในวิหารนามว่าหลวงพ่อพระพุทธรำพึงหรือพระพุทธรำพึงค่ะเป็นพระพุทธรูปปางรำพึงอายุกว่าสามร้อยปีเลยนะคะแกะสลักด้วยไม้สูงสองเมตรกว่าตามประวัติก็เล่าขานกันค่ะว่าเคยมีแพลอยน้ำมาที่หน้าวัดแล้วก็ไม่ยอมลอยน้ำไปต่อค่ะ พระทองอยู่ค่ะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสในสมัยนั้นก็ลงไปดูค่ะพบว่าในแพมีพระทำด้วยไม้แกะสลักต้องทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระแกะสลักองค์นี้ขึ้นมาคนที่ไปกราบไหว้บูชาก็จะมีการเสี่ยงโชคขอพรให้ตั้งไข่ที่หน้าหลวงพ่อค่ะถ้าหากว่าใครตั้งไข่ได้ก็แสดงว่ามีโชคลาภดวงดีถ้าใครที่ตั้งไข่ไม่ได้นะคะก็แสดงว่าไม่มีดวงถ้าจะแก้บนนะคะสิ่งทำนายก็คือให้แก้บนด้วยไข่ต้มละครแล้วก็พวงมาลัยค่ะปัจจุบันนะคะวัดถนนสุทธารามก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่น่าไปเยี่ยมชมมากๆภายในนะคะก็จะมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเลยอย่างเช่นรอยพระพุทธบาทลอยฟ้าซึ่งแกะสลักด้วยไม้ติดอยู่บนเพดานศาลาการประเรียนขนาดกว้างสามสิบนิ้วยาวเจ็ดสิบนิ้วอายุนับร้อยปีค่ะส่วนภูมิทัศน์ในวัดนะคะก็จะมีแผนผังเป็นระบบระเบียบมากมายเลยใครที่สนใจผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้นะคะก็สามารถแวะกันไปได้ที่วัดถนนสุทธารามจังหวัดอ่างทองค่ะ มาถึงวัดที่สามแล้วนะคะก็จะเป็นวัดรัตนคีรีจังหวัดสระแก้ว ที่นี้นะคะก็จะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่แทรกตัวอยู่กับหน้าผาหินค่ะลักษณะเป็นพระพุทธรูปยืนปางรำพึงนะคะความสูงประมาณสิบแปดเมตรพระเกศมีเปลวเพลิงสีขาวยืนหันหลังให้เขาฉกรรจ์หันหน้าไปทางด้านหน้าวัดรัตนคีรีซึ่งอยู่ติดกับถนนสายสระแก้วจันทบุรีค่ะสามารถมองเห็นได้จากด้านนอกวัดนะคะสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยสิบหก โดยหลวงพ่อเดชอดีตเจ้าอาวาสซึ่งเป็นที่สักการะของบุคคลทั่วไปมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ และสำหรับสถานที่ต่อไปนะคะมากันที่จังหวัดขอนแก่นวัดป่าแสงอรุณค่ะวัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เดิมเนี่ยเรียกว่าวัดป่าพระคือแล้วก็วัดป่าอรุโนก่อนที่ภายหลังนะคะจะถูกเปลี่ยนชื่อมาเป็นว่าวัดป่าแสงอรุณหรือที่ชาวบ้านเรียกกันสั้นๆนะคะว่าสิมอีสานซึ่งคำว่าสิมนะคะเป็นภาษาอีสานหมายถึงพระอุโบสถมีสถาปัตยกรรมแบบอีสานตอนบนผสมผสานกับสถาปัตยกรรมส่วนกลางค่ะสิมนะคะก็จะมีความกว้าง สิบห้า เมตรยาว สามสิบห้า เมตรสูงจากพื้นดินเดิม หกสิบสอง เมตรด้วยกันค่ะมีเสา ห้าสิบสอง ต้นหน้าต่าง สิบสี่ บานแล้วก็ประตู สาม บานหลังคาจะมุงด้วยกระเบื้องเกล็ดปลาแบบโบราณมีหอระฆังสี่หอนะคะล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วภายในสิมก็จะประดิษฐานพระประธานก็คือพระพุทธรังสีโยภาสสุขพิพัฒน์เป็นพระพุทธรูปปางสะดุ้งมารค่ะองค์พระก็จะมีขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบเก้า นิ้วสูง สอง เมตรนอกจากนี้ก็ยังมีพระพุทธรูปปางรำพึงประดิษฐานบริเวณผนังด้านนอกหลังพระอุโบสถอีกด้วยค่ะและสถานที่สุดท้ายนะคะก็จะเป็นวัดสันไก่แจ้สิริมังคลานุสรณ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดิมทีวัดแห่งนี้นะคะเป็นวัดเก่าแก่และร้างก่อนจะมีการขอรับพระราชทานวิสงครามสีมาและยกขึ้นเป็นวัดค่ะมีพระภิกษุอยู่จำพรรษาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เองนะคะภายในศาลาปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระปางประธานนะคะปางรำพึงมีนามว่าพระพุทธมุนีศรีมังคโลภาสแปลว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นพระมุนีผู้มีพระรัศมีอันรุ่งเรืองด้วยสิริมงคล องค์พระมีความสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรเมื่อรวมกับฐานแล้วก็กระจังหลังแล้วนะคะก็จะมีความสูงรวมอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสถานที่ไหว้พระปางรำพึงนะคะพระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันศุกร์นั่นเองที่ฝนได้นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะหากว่าใครที่เป็นสายบุญสายมูแล้วก็เกิดวันศุกร์ด้วยอยากจะแวะไปไหว้พระปางรำพึงกันเพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมบุญบารมีนะคะเสริมความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตก็ลองไปตามพิกัดวัดที่เราแชร์ไปกันได้เลยค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะก็หมดเวลาสำหรับฝนและเดินสายมูแล้วครั้งหน้าจะพาไปมูที่ไหนกันอีกอย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ